สวัสดี ฉันชื่อซาแมนธา วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องการที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอนี้ อย่าลืมดูมันนะ วันนี้ฉันจะบอกคุณถึง 5 เหตุผลที่สาวๆจะประจำเดือนมาไม่ปกติ ดูให้จบนะ เพื่อที่คุณจะได้รู้คำตอบของคำถามนี้ ทำไมประจำเดือนถึงไม่มาหรอ แต่ขั้นแรกอย่าลืมไปกด subscribe ช่อง The Young Lady Secrets แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ งั้นทำไมประจำเดือนคุณถึงมาไม่ปกติหรอ ฟังเรื่องนี้ให้ดีนะ อะไรที่หมายถึงการที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ คุณอาจจะรู้แล้วว่าประจำเดือนส่วนใหญ่มักจะมาในรอบ 28 วัน แต่โดยความจริงแล้วรอบเดือนของคุณอาจจะเป็น 21 หรือ 40 วันก็ได้ มันเป็นปกติที่บางครั้งประจำเดือนของคุณอาจจะมาเร็วกว่าหรืออาจจะช้ากว่าไปหลายวัน มีแค่สาววัยรุ่นบางคนเท่านั้นแหละที่ประจำเดือนของพวกเธอมาปกติตามตารางทุกๆเดือน จำไว้นะ ถ้าประจำเดือนมาช้าไปประมาณ 7 วัน นั่นไม่ได้ถือว่าล่าช้า แต่เป็นเรื่องปกติของรอบเดือน คุณหมอมักจะพิจารณาก็ต่อเมื่อประจำเดือนของคุณหายไปนานเกิน 1 สัปดาห์ แต่ถ้าหลังจากนั้นประจำเดือนของคุณกลับมา นั่นก็ยังเป็นเรื่องปกติอยู่นะ 5 เหตุผลที่ทำให้ประจำเดือนล่าช้า แน่นอนมีแค่สูตินรีแพทย์เท่านั้นแหละที่จะบอกเหตุผลได้ว่าทำไมประจำเดือนของคุณมาช้า แต่ตอนนี้ฉันจะมาบอก 5 เหตุผลที่มักทำให้ประจำเดือนมาช้าในช่วงวัยรุ่นให้ทุกคนได้ฟังกัน เหตุผลข้อแรกก็คือการที่ฮอร์โมนเปลี่ยน ตอนครั้งแรกๆประจำเดือนของคุณอาจจะมาไม่ปกติ แต่ถ้าภายใน 6 เดือนประจำเดือนของคุณยังไม่ปกติอยู่ คุณควรที่จะไปปรึกษาสูตินรีแพทย์ บางทีนี่อาจจะเป็นรอบเดือนปกติของคุณ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่อะไรที่จะไปสอบถามก่อน เหตุผลข้อที่ 2 การออกกำลังกายอย่างหนัก การล่าช้าของประจำเดือนอาจจะเกิดขึ้นตอนที่บางครั้งคุณอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไร แล้วจากนั้นคุณก็ตัดสินใจที่จะดูแลรูปร่างของตัวเอง หรือว่าออกกำลังกายอย่างหนัก ประจำเดือนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตอนที่คุณกำลังฝึกซ้อมเพื่อจะไปแข่งขันกีฬาต่างๆ นั่นแหละการที่ประจำเดือนล่าช้าอาจจะเป็นเหตุมาจากการที่ร่างกายของคุณทำงานหนัก เหตุผลข้อที่ 3 น้ำหนักเปลี่ยนแปลง บางครั้งน้ำหนักของคุณอาจจะลดเนื่องจากคุณไปเล่นกีฬา บางครั้งคุณอาจจะลดความอ้วนหรืออาจเจ็บป่วย ในกรณีนี้การที่น้ำหนักลดลงไปอย่างรวดเร็ว อาจเป็นเหตุผลให้ประจำเดือนมาไม่ปกติได้ แต่เรื่องสำคัญก็คือถ้าดัชนีมวลกายของคุณมีค่าน้อยกว่า 18.5 คุณควรจะไปพบแพทย์ ถ้าคุณคิดว่าคุณผอมเกินไปหรือน้ำหนักลดเร็วเกิน คุณอาจลองไปตรวจดูก็ได้นะ จริงๆ แล้วการที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็สามารถทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติได้เหมือนกัน เหตุผลข้อที่ 4 ความเครียด ถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกกังวลอยู่เสมอ ถ้างั้นแล้วประจำเดือนของคุณอาจจะมาไม่ปกติ หรือบางทีก็อาจจะมาเร็วขึ้น กรณีนี้คุณอาจจะไปพบจิตแพทย์ เพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการทำสมาธิ เหตุผลข้อที่ 5 การใช้ยา ยาบางชนิดอาจเป็นเหตุผลทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ยกตัวอย่างเช่นยาแก้ปวดชนิดต่างๆ ดังนั้นก่อนที่คุณจะกินยาอะไร โปรดอ่านฉลากของยาให้ถี่ถ้วนก่อน ว่ามันมีผลกระทบต่อตัวคุณยังไงบ้าง จะทำยังไงถ้าหากประจำเดือนของคุณมาช้า แน่นอนมันมีหลายเหตุผลที่ทำให้ประจำเดือนของคุณมาช้า แต่บางทีมันก็อาจจะใช้ไม่ได้กับผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแฟน ในกรณีนี้คุณควรที่จะใช้ที่ตรวจครรภ์ดูว่ามีการตั้งครรภ์หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งครรภ์ประจำเดือนของคุณก็คงจะใกล้มาแล้วล่ะ ถ้าประจำเดือนของคุณมาช้าแค่ครั้งเดียว แล้วคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง งั้นคุณก็ผ่อนคลาย และไม่จำเป็นต้องเครียดกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แล้วอย่าลืมเล่นกีฬาด้วยนะ ไม่ต้องกังวลถ้าหากคุณยังไม่อายุ 16 แล้วประจำเดือนของคุณยังไม่มา สำหรับสาวๆวัยรุ่น การมีประจำเดือนครั้งแรกอาจจะแตกต่างกันไปได้หลายเดือน ส่วนถ้าคุณอายุ 16 แล้ว แต่ถ้าประจำเดือนของคุณยังคงไม่ปกติอยู่ ก็ควรบอกคุณแม่ของคุณเพื่อให้พาไปพบกับสูตินรีแพทย์ จะได้แน่ใจว่าสุขภาพร่างกายของคุณสมบูรณ์ดี ถ้าเคล็ดลับของ The Young Lady สามารถช่วยคุณได้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ คุณสามารถถามคำถามมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้เจอกันเพื่อนรัก บ๊ายบาย